สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่จะมา swatch สีลิปสติกสีนูดให้ค่ะ แล้วก็เป็นนูดที่ออกใหม่ด้วยนะคะ เป็นลิปสติกสีนูดจาก Maybelline ค่ะ ชื่อคอลเลกชันเนี่ยถ้าสาลี่จำไม่ผิดจะชื่อว่า The Buff นะคะสาลี่พยายามจะเปิดหาข้อมูลจากเว็บไซต์ Maybelline ประเทศไทยเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่อัปเดตข้อมูลนะคะ แต่ที่รู้ๆคือมีขายที่วัตสันแล้วก็บูธทุกสาขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 299 บาทค่ะ เป็นราคาเดียวกับMaybelline Color Sensation ทั้งหลายนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นลายของ Color Sensation ด้วยแต่แยกออกมาก็คือมีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือ The Buff นะคะ Color Sensation The Buff ก็คือสีนูดนั่นเองนะคะ แล้วก็เนื้อลิปสติกรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อที่ไม่ matte ให้ความชุ่มชื้น แต่ว่าทั้งลายเนี่ยออกเป็นสีนูดที่อเมริกาถ้าสาลี่จำไม่ผิดจะออกมาทั้งหมด 8 สี แต่ว่าที่เมืองไทยเอาเข้ามาไม่ครบค่ะ เท่าที่สาลี่ไปดูนะน่าจะมีประมาณ 5 สีนะถ้าสาลี่จำไม่ผิด มันจะมีสีที่ออกนูดป่วยมากๆสาลี่ไม่ได้เลือกมานะคะ ทั้งหมดเนี่ยสาลี่เลือกซื้อมา 3 แท่งด้วยกัน ซึ่งราคาเนี่ยตอนนี้ที่วัตสันอยู่ที่ 299 แต่ว่ารู้สึกว่าที่บูธนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีสมาชิกของบูธเนี่ย จะลดได้อีก 18%แล้วก็จะเหลืออยู่ที่ 245 บาท ยังไงเพื่อนๆลองไปดูว่ายังมีโปรโมชั่นนี้อยู่ไหมนะคะ อาจจะได้ประหยัดเงินขึ้นมาอีกนิดนึง ทีนี้มาพูดถึง 3 สีที่สาลี่ได้มานะคะ มาพูดถึง packaging กันก่อนก็จะเป็น packaging คล้ายๆกับตัวเดิมๆที่อยู่ในลาย Color Sensation ของ Maybelline นะคะ ไม่ได้ถือว่ากองแก๊งนะสำหรับ packaging นะคะ แล้วก็ฝานี้ก็จะเป็นสีค่อนข้างจะนูดเข้ากับคอลเลกชันของเขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเริ่ม swatch สีกันเลยดีกว่า ว่าแต่ละสีเนี่ยทาบนริมฝีปากของสาลี่แล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่สีแรกนะคะ ก็สีแรกจะเป็นเบอร์ 935 นะคะ อันนี้เนี่ยค่อนข้างจะนูดมากเลย เป็นนูดที่สุดสำหรับ 3 ตัวที่สาลี่เลือกมาเลยจริงๆ ตอนที่สาลี่ลองเมื่อคืนเนี่ยสาลี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันนูดจนเกินไป แต่ว่าพอแต่งตาเข้มๆแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วก็มาทาริมฝีปากแบบนี้สีแบบนี้มันก็ถือว่าโอเคเนาะแล้วก็เมื่อกี้ลองเซลฟี่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ภาพที่ออกมาก็ดู nude nude สวยดีนะ แต่ว่าจะบอกไว้เลยว่ามันไม่ใช่ลิปสติกที่แบบสามารถหยิบทาได้ทุกวัน มันไม่ใช่แบบ everyday nude นะคะ ก็อันนี้จะต้องระวังนิดนึงสำหรับใครที่ไม่ชอบแต่งตาเข้มซื้อสีนี้มาก็อาจจะแบบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดจะซื้อเผื่อไว้ว่าเอ๊ะวันไหนไปงานแล้วฉันอยากจะแบบแต่งตาเข้มๆ อยากจะลองลิปสติกสีประมาณนี้ดูก็ราคาย่อมเยาดีนะ แล้วพอมา match ริมฝีปากนูดๆกับสีตาเข้มๆแบบนี้สลิก็ว่ามันพอได้อะค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าอาจจะหยิบใช้ได้ไม่ทุกวัน สีที่ 2 ในวันนี้นะคะก็จะเป็นเบอร์ 945 ค่ะ แล้วก็เบอร์นี้เนี่ยจะออกสี พีชขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็นชมพูพีชขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ สีนี้สาลี่ก็ชอบนะสาลี่ว่ามันค่อนข้างจะเหมาะเลยทีเดียว คือแบบดีกว่าสีเมื่อสักครู่นี้นิดนึงก็คือจะไม่ป่วยเท่าไหร่นะคะสำหรับสีนี้ก็คิดว่าน่าจะหยิบใช้ได้บ่อยกว่าสีเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันออกพีชมันก็จะดูหน้าสว่างแล้วก็สดใสมากยิ่งขึ้นสาลี่ก็คิดว่าเพื่อนๆเองก็น่าจะชอบสีนี้เหมือนกันนะสำหรับใครที่ชอบทาปากสีนูดๆแล้วก็กำลังมองหาสีนูดอมพีชประมาณนี้ค่ะ ก็สวยดีนะ สีที่ 3 สีสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสี 925 ค่ะ เบอร์นี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสีที่เข้มที่สุดเท่าที่ Maybelline Thailand นำเข้ามานะคะ ก็จะเป็นสีนูดน้ำตาลนิดนึงค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีสีผิวเข้มๆนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งตาสีเข้มด้วย ก็สามารถหยิบสีนี้มาทาได้เรื่อยๆนะคะสำหรับลุคนี้เนี่ยสาลี่ว่ามันค่อนข้างจะขัดกันนิดนึงนะ ตาก็เข้มสีปากก็ค่อนข้างจะเข้ม สามารถหยิบใช้ได้ทุกวันสาลี่ว่าไม่จำเป็นจะต้องแต่งตาเข้มขนาดนี้ก็สามารถหยิบใช้ได้ แล้วก็ปีนี้เนี่ยนูดน้ำตาลเนี่ยค่อนข้างจะอินมากๆเลย ใครที่กำลังมองหานูดน้ำตาล drugstore เนื้อดีๆเนี่ยสาลี่ว่า Maybelline ตัวเนี้ย 925 เนี่ยน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆนะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นไปแล้วทั้ง 3 สีเพื่อนๆชอบสีไหนมากที่สุดนะคะสำหรับสาลี่เนี่ยถ้าเกิดว่าให้เลือกนะ ถ้าเกิดว่าจะแต่งตาเข้มๆ แล้วก็เลือกลิปสติกสีนูดสาลี่ก็จะเลือกเป็นเบอร์เนี้ยเบอร์ที่ทาอยู่บนริมฝีปากนะคะ นั่นก็คือเบอร์ 945 นั่นเองนะ มันค่อนข้างจะโอเคหน่อย ไม่ดูนูดป่วยจนเกินไป ยังออกส้มอมพีชนะคะทำให้หน้าดูสดใสขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เมื่อเทียบกับตัวเบอร์แรกที่สาลี่มีเนี่ยเบอร์ 935 มันดูป่วยไปสักนิดนึงนะคะ อันนี้เนี่ยจะเหมาะกว่านะ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่สาลี่ค่อนข้างจะชอบก็คือสีนี้สีสุดท้ายเลยสีเข้ม 925 แต่ว่าไม่ค่อยชอบกับลุคนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันดูขัดกันจนเกินไปนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแต่งตาเป็น smoky น้ำตาล หรือว่าแต่งตาไม่จำเป็นจะต้อง smoky ก็ได้เป็น everyday look ก็สามารถหยิบสี 925 เบอร์เข้มๆเนี่ยมาทาได้นะสาลี่ว่ามันเนื้อค่อนข้างจะแบบให้ความชุ่มชื้นนะคะ อยู่ ติดบนริมฝีปากค่อนข้างจะโอเค มันจะมีเนื้อลิปสติกบางรุ่นที่creamy จนเกินไป เลยจุดที่มันสามารถเกาะ บนริมฝีปากของเรา แต่ว่าอันนี้เนี่ยถือว่าโอเคนะคะสำหรับราคา 299 โปรโมชั่น 245 บาทสาลี่ถือว่ายกนิ้วให้อ่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่แบบ Maybelline นำ ลิปสติกรุ่นนี้เข้ามานะคะ อีกรุ่นหนึ่งที่อยากให้นำเข้ามาก็คือ Color Sensation Matte เพราะรุ่นนั้นเนี่ยเนื้อดีมากจริงๆ อยากให้เพื่อนๆได้ลองกัน ถ้าเกิดว่ามันหาซื้อง่ายกว่านี้นี่สาลี่แบบไฟเขียวให้ไปซื้อเลยนะคะ รุ่นนี้ก็เหมือนกันนะสำหรับสาลี่เนี่ยก็บอกไปแล้วว่าสีที่ชอบเนี่ยก็จะเป็น 945 กับ 925 นะคะ ใครที่มีสีผิวเข้มๆ เหมือนสาลี่เนี่ยก็ลองไปดูได้ลองไป swatch สีได้นะคะ สีอื่นๆสาลี่ว่ามันนูดจนเกินไปป่วยจนเกินไปทายากทาลำบากนะคะ อันนี้เป็น 3 สีที่สาลี่เลือกมา หวังว่าคงจะถูกใจกันสำหรับ swatch สีลิปสติกวิดีโอนี้นะคะ เพราะว่าสาลี่รีบเอามาทำให้ดูเพื่อนๆจะได้ มีเวลาไปคิดนะคะว่าสีไหนเนี่ยเหมาะกับตัวเองนะ แล้วก็อันนี้มันค่อนข้างจะใหม่ด้วยเป็นลิปสติกที่เพิ่งจะลงได้อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ วันนี้สาลี่มีแค่นี้ มีอะไรถามมาได้นะคะ เจอกันใหม่ที่วิดีโอหน้าค่ะ ไปละ บ๊ายบาย